เขาอยากจะรู้ว่าดีเจมะตูมเนี่ยจบจากศิลปากรจริงหรือเปล่า
ทำไมถามบ่อยจังเกี่ยวกับเรื่องน้องเขา
ก็เขามีคนอยากรู้
น้องเขาไม่สบายอยู่เขาป่วยอยู่เราต้องให้กำลังใจเขา
อันนี้คือแม่พูดจริงหรือว่า
พูดจริงเราต้องให้กำลังใจเขาคือเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลยก็คือเป็นเด็กศิลปากรเขาสงสัยเกิดขึ้น
ค่ะ
ว่า เออเขาเรียนศิลปากรกันแต่ทำไมเขาในในวิกิพีเดียเมื่อเข้าไปกดเนี่ย เขาจะลงว่าเขาว่าจบคณะอักษรมหาวิทยาลัยศิลปากร
อืม
คนก็เลยสงสัยก็เลยไปถามเพื่อนฝูงที่เรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรเด็กที่นั่นเขาก็บอกว่าไม่เคยเจอนะไม่เคยเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่เรียนมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยมันจะรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่ารุ่นที่จบไปแล้วมันก็จะต้องรู้จักกันหรือไม่ถ้าเกิดเอาข้อมูลหรือรหัสนักศึกษาเนี่ยไปกดในในข้อมูลของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเรียนชั้นเรียนพศอะไรจบพศอะไรมันจะขึ้นหมดนะฮะมันจะต้องมีรหัสนักศึกษา
ค่ะมีการเรียนออนไลน์จบเยอะแยะไป
โทษโทษ ไม่มีค่ะศิลปากรมันคงไม่มีออนไลน์หรอกค่ะ ศิลปากรคงไม่มีออนไลน์นะคะ ไม่มีค่ะ <laughs> มันต้องไปเรียนจริงค่ะ
ไม่แล้วเท่ากับว่าอย่างนี้คือเป็นการหลอกลวงประชาชนเป็นการบอกข้อมูลการศึกษาเป็นเท็จเหรอครับ
คือหลายคนเขาสงสัยเฉยๆว่าตกลงเนี่ยเรียนจริงไม่เรียนจริงเขาสงสัยว่าจริงไม่จริงเขากำลังหาข้อมูลซึ่งก็นักข่าวที่นี่เขาก็มีเด็กที่จบศิลปากรเยอะเขาก็ถามกันเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยมีรุ่นพี่หรือรุ่นน้องชื่อนี้นามสกุลนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องรู้จักกันที่เราไปถามนักข่าวไอไปถามนักข่าวไปถามเด็กที่เรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรเขาบอกว่ามันไม่มีแล้วก็บางแหล่งข่าวหรือบางสำนักข่าวเนี่ยเขาเอาชื่อนามสกุลไป search ในข้อมูลของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น น้องเขาอาจจะเรียนจริงก็ได้
ถ้าสมมติว่าเขาไป
คือ
search แล้วแล้วมันไม่มีจริงอย่างตามข่าวอย่างเงี้ยเขาแปลว่าเขาหลอกลวงประชาชน
ก็ต้องไปถามเขาเพราะว่าคนเขาสงสัยกัน คนเขาสงสัยเขาก็ต้องไปไปหาไป search ดู
อืม
นะเหมือนสมมติว่าสมมติว่าใครบอกว่าเนี่ยพี่เต๋าไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมพี่เต๋าก็บอกเฮ้ยไม่จริงนะพี่เต๋ามีเลขรหัสนะเข้าไปดูได้เลยแต่ไม่ขอบอกเลขตัวหน้าเขาเก่ามากนานมาก
มันนานมาก
ยี่สิบปีแล้วแล้วแต่ทีนี้เนี่ยก็มันจะต้องมีเลขรหัสอะเวลาเราไปสอบอะมันก็ต้องมีเลขรหัสถูกต้องไหมมันต้องมีเลขรหัสมีเลขอะไรหนังสืออะไรนั้นเวลาเราไปจ่ายตังค์อะมันต้องมีอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็หลักการเดียวกันทุกคนทุกมหาวิทยาลัยมันต้องมีเลขรหัสเลขรหัสมันก็ไม่ได้ยาวมากสั้นกับเบอร์โทรศัพท์อีกเราต้องจำมันได้สินี่จบมายี่สิบปียังจำรหัสตัวเองได้เลยตองสอง
เออแล้วงี้แบบว่ามหาลัยเขาสามารถเอาความผิดได้ไหมครับพี่เต๋าสมมติว่าบอกอุ้ยแอบอ้างไปเอาใช้ชื่อมหาลัยเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายของทางมหาวิทยาลัยก็ต้องไปคุยกับฝ่ายกฎหมายว่าจะจะเอาผิดได้ไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสื่อมเสียนี่เขาก็ เขาก็เป็นคนดังคนหนึ่งที่ที่น่าเห็นใจเขาก็ป่วยอยู่ตอนนี้เราก็ต้องให้กำลังใจเขามากกว่าที่จะ
แล้วเขาจะมาหลอกลวงทำไมเพื่อว่าว่าเขาอยู่ศิลปากรอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยเจอนะ พี่เคยเจอเพื่อนพี่คนหนึ่งไม่เกี่ยวกับน้องเขานะนี่เล่าให้ฟัง บอกว่าเรียนธรรมศาสตร์ เราก็ไปดูมันจะเรียนได้ยังไงวะมันก็เรียนโง่ๆมันจะเรียนธรรมศาสตร์ แล้วก็พอสรุปสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนธรรมศาสตร์ เขาก็เรียนมหาวิทยาลัย แถวแถวเนี่ยแหละแถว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  เกือบออกเกือบออกกรุงเทพแล้วอะ
อืม
เวลามันบอกมหาวิทยาลัยอะมันเหมือนกับว่า ทำให้ตัวเองอะดูดี ดูดีว่าเอ้ยเนี่ยจบจุฬานะจบธรรมศาสตร์นะจบมหิดลนะจบศิลปากรนะ
ค่ะ
มันจะทำให้โปรไฟล์ตัวเองอะดูดี
อืม
นะฮะจบมกรุงเทพนะนู่นนี่นั่นไงเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่เราแค่สงสัยแต่คนที่ทำลักษณะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยเขาก็ต้องต้องมีการแถลงการว่าหรือมันอาจจะมีหนังสือออกมาก็ได้ว่าสรุปจบจริงหรือเปล่าเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแรกในสังคมไทยก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีจำได้ไหมว่ามีคนหนึ่งอ้างว่าจบจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นนิสิตของจุฬาจุฬาเขาก็เอาเอาเรื่องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
ครั้งนี้อาจจะมีการเอาเรื่องกันเกิดขึ้นนะหนูว่านะถ้าแบบถ้ามันเป็นเรื่องเรื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นไงพี่เต๋า
ก็มันดันไปขึ้นในวิกิพีเดียไงนะฮะ
อืม
มันขึ้นในวิกิพีเดียแต่เขาอาจจะจบจริงก็ได้นะฮะเขาอาจจะจบจริงก็ได้เราก็ว่าไม่ได้หรอกครับเพราะว่าต้องรอเขาออกมาพูดเพราะตอนนี้เขาพูดเลยไม่ได้
เหมือน เหมือนดวงซ้ำกรรมซัดไหมเพราะว่าโดนหลายๆเรื่องโดนขุดมาแอบไปเอากับเพื่อนในห้องน้ำ
ไม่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 พี่ว่ามันในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะเออนะฮะมีมีในเพจหลายๆเพจซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับพี่นะฮะเขาก็บอกว่าเกิดจากการด่าคนต้องต้องก็ต้องจบด้วยการถูกด่าอันนี้ก็เป็นในเพจนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะให้กำลังใจน้องเขามากกว่าเพราะว่าเขาป่วยอยู่นะฮะได้เห็นในข่าวมดดำบอกว่าไข้ขึ้นสูงถึงอ่าสี่สิบองศา
โอ้ยจริงเหรอพี่เต๋า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็โทรไปลาเลยมดดำแต่พอไปอ่านในเนื้อข่าวแล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ต้องให้กำลังใจเขาอะค่ะเขาจะยังไงก็แล้วแต่เขาก็เป็นน้องเป็นน้องคนหนึ่งอะค่ะติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ